เวลาโยมคุยกันเรื่องศาสนาเนี่ย คุยกันไม่ได้เหมือนคุยการเมืองแตกกันทะเลาะกัน คนนี้วัดนี้บอกอย่างนี้สายนี้บอกอย่างนี้สายนั้นบอกอย่างนี้โยมไม่สงสัยเหรอทำไมพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันทำไมไม่เหมือนกัน โยมต้องการให้เกิดสังฆสามัคคีเกิดขึ้นไหมความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธ เวลาภิกขุแตกกันฆราวาสจะแตกกันเวลาฆราวาสแตกกันความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคม พอความไม่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สังคมสังคมก็อ่อนแอ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความเสื่อมก็เกิดขึ้นผู้เจ้าเรียกอาสวะฐานิยธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความเสื่อม ความแตกแยกเกิดขึ้น เรารณรงค์กันให้คนมีความสามัคคี แล้วความสามัคคีนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เราไม่รู้เหตุของการสามัคคี เหตุของการสามัคคีเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอก ป้องกันเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งก่อนการทะเลาะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยธรรมสองประการตรัสไว้กับจอมเทพ คืออิจฉาและตระหนี่อิจฉากันตระหนี่ นี้เป็นธรรมสองประการที่ไม่ว่า ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์ทะเลาะกันทั่วโลกธาตุเพราะธรรมสองอย่างนี้จอมเทพเข้าไปถามพระศาสดาเห็นไหม นั้นเราต้องกำจัดตรงนี้ก่อน อืมกำจัดตรงนี้ออกไป ดูก่อนจอมเทพ อิสาและมัจฉริยะนั่นแหละเป็นเครื่องผูกพัน นะอะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ทั้งหลายนะปรารถนาอยู่ว่าเราจะเป็นคนไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีข้าศึกไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่แล้วก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวรไม่มีอาชญาไม่มีข้าศึกไม่เบียดเบียนกันและกันได้กันและกันเล่าพระเจ้าข้าเห็นไหม ปรารถนานะอยากมีความสามัคคีไม่อยากเบียดเบียนกันแต่ทำไม่ได้ เพราะใจของตนเองมีความอิจฉาและความตระหนี่ทำสองประการ และทำสองประการนี้เกิดจากอะไรเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก โยมรักอะไรโยมไม่รักอะไรนั่นแหละ จะเกิดอิจฉาและตระหนี่และจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ สิ่งเหล่านี้มันแก้ได้แก้ได้พระศาสดาตรัสสอนวิธีแก้เอาไว้ นะ ใจของเราเนี่ยมันจะมีอาการที่ไหลไปตามอาการของจิตเนี่ย เมื่อมีตัณหาจะมีการแสวงหามีการได้มีการปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบมัวเมาจับอกจับใจตระหนี่และหวงกั้นมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น คือการ ทะเลาะการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมและไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะเกิดขึ้นเห็นนะ การทะเลาะเบาะแว้งมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติลำดับการเกิดขึ้นแห่งเหตุนั้น ทุกขั้นตอนอาการจิตเหล่านี้มีในทุกคนเลย มีในทุกๆคน นี่แหละกิเลสที่โยมต้องละที่โยมต้องทิ้ง โยมมานั่งสมาธิแล้วถ้าโยมละสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยสมาธิมันจะช่วยอะไรได้ สมาธิปัญญามาเพื่อช่วยละกิเลส ละมานะความถือตัวความยึดมั่นถือมั่น